สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เข้าใจว่าคุณผู้ฟังที่รักเนี่ยคงจะได้ยินคำพูดที่บอกว่า อะไรที่ไม่เคยรู้ก็จะได้รู้ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับ อดีตทูตนฤทธิ์โรจน์ถามตรงๆพิธาเรื่องบินกลับจากนิวยอร์ก เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายนฤทธิ์โรจน์เฟื่องระบินซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา นฤทธิ์โรจน์เนี่ยได้โพสต์ข้อความลงไปใน เฟซบุ๊ก นะครับโดยบอกว่าคุณพิธาครับ ผมมีคำถามที่อยากจะทราบ ขอถามกันตรงๆเลยนะครับว่าการที่คุณได้นั่งเครื่องบินร่วมกับข้าราชการอีก ยี่สิบถึงสามสิบ คนจากนิวยอร์กกลับกรุงเทพมหานครด้วยเครื่องบินพิเศษ แล้วลงที่สนามบินบกทอในกองทัพอากาศเนี่ย เพราะว่าเป็นเครื่องบินเที่ยวพิเศษที่รัฐบาลตอนนั้นเช่าเหมาลำจาก ที จี คือเครื่อง เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย แล้วพาคุณทักษิณไปนิวยอร์ก แต่พอคุณทักษิณถูกปฏิวัติปี สี่เก้า เครื่องบินลำนี้เลยต้องตีกลับกทมพร้อมกับข้าราชการที่เหลือ ซึ่งจะต้องเดินทางกลับไทยพร้อมเครื่องดังกล่าว ตามที่คุณเล่าในรายการคุณสุรยุทธ์และคุณแหม่มสุริวิภาเนี่ย เป็นเพราะว่าคุณอาของคุณที่ชื่อพดุง ทำงานเป็นมือขวาคนสนิทของคุณทักษิณฝากให้คุณได้นั่งมากับเครื่องลำนั้นใช่หรือไม่ ถามแค่นี้แหละครับ คุณโชคดีจังนะครับ นี่ถ้าเกิดเป็นลูกชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยคงต้องหาไฟล์บินบินกลับกันเองแหละครับคงจะวุ่นวายแล้วก็ลำบากมากกว่านี้อีกเยอะ สำหรับเครื่อง เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย ของ ที จี รุ่นนั้นเนี่ย เป็นรุ่นที่มีผลประกอบการขาดทุนย่อยยับเลยนะครับ จอดทิ้งเป็นซากอยู่ที่อู่ตะเภาเพราะว่าขายไม่ออกว่างๆเนี่ย ก็ช่วยพาสมาชิกพรรคก้าวไกลไปเยี่ยมชมหน่อยก็ได้นะครับ จะได้เป็นกรณีศึกษาเรื่องการคอร์รัปชันซื้อเครื่องบินระหว่างค่าคอมมิชชั่นนะครับ